สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ นะมีของ ที่แบบว่าอาจจะเฮ้ยพระอะไรไม่รู้ แปลกๆดี นะ แปลกๆดีพิมพ์นี้เคยเห็นกันไหม พระพิมพ์นี้เคยเห็นกันไหม นะครับก็เดี๋ยวค่อย มาดูกันนะ ค่อยมาดูกัน คือ นะ วันนี้เราก็จะมา พูดถึงนะครับ วัดสุทัศน์รู้จักไหมวัดสุทัศน์ ที่อยู่ตรง ข้ามกับศาลาว่าการ กรุงเทพมหานครเราถ้าคนกรุงเทพนะ คนต่างจังหวัดอาจจะไม่รู้แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยน่าจะรู้วัดสุทัศน์เป็นวัดที่ นะเป็นวัดเก่าวัดแก่วัดโห นะตั้งแต่ยุครัชกาลที่หนึ่งเลยมั้ย หรือก่อนไหมผมไม่ทราบวันนี้ผม คือประวัติวัดสุทัศน์และการสร้างพระวัดสุทัศน์เนี่ย มีมานานแล้ว มีมานาน นะกริ่งวัดสุทัศน์อย่างนี้ดังๆเห็นไหม นะคือมีหลายยุคเนี่ย นะครับที่ทำพระเนี่ยจากวัดสุทัศน์เนี่ยแล้วดังนะดัง อันนี้ก็มีเหมือนกันวันนี้ก็ที่ผมเอามาวางให้ท่านดูก็มีพระพิมพ์เนี้ย นะครับเป็นของวัดสุทัศน์เหมือนกันแต่น่าจะเป็นของหลวงพ่อ ไม่ใช่ว่าท่านเป็นเกจิคือพระอาจารย์สุพจน์นะถ้าจำไม่ผิดนะผิดถูกไงค่อยว่ากัน พิมพ์เนี้ยนะครับ เป็นพิมพ์เหมือนพระพุทธเจ้านั่งอยู่บนหลังช้าง นะหลังช้าง และเป็นพิมพ์ พระพุทธนั่งมือปานามาเขาเรียกว่าอะไร พิมพ์ปางมารวิชัย ก็คือพิมพ์เขาเรียกว่า ปราบมาร นะครับและ เมื่อพระพุทธเจ้านั่งอยู่บนช้าง นะสมมุติว่าช้างมันบ้ามันคลั่งมาเนี่ยก็คือถ้าได้ นะผมเข้าใจว่าด้วยความคิดผมนะก็คือ เขาเรียกว่าอะไร คือปราบไอ้พวกที่มันกำลังบ้าคลั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้มันสงบอยู่กับนะไม่ให้มันดื้อหรือป้องกันพวก อะไรร้ายๆเนี่ยนะมาที่จะมาถึงตัวเราเราก็สยบมันซะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความคิดผมนะ ถึงมีพิมพ์ผ้านี้ขึ้นมา เขาบอกว่า เนื้อหาพระองค์เนี้ยนะพระพิมพ์เนี้ย เขาก็จะมีความแกร่งไงแต่ผมดูจากในเรื่องรูปของ น่าจะแก่ไปด้วย ปูนนะ ปูนแล้วก็ทรายพวกนี้ นะครับ แต่ว่าการสร้างเนี่ยเขาว่าน่าจะสร้างอยู่ประมาณปี 2495 หรือ 400 ยุคสร้างรุ่นเดียวกันกับ ชินราชอินโดจีนน่ะ นะเอาไปให้ ชินราชอินโดจีนก็ที่เขาไป ทหารรบสงครามโลกครั้งที่สองหรือสงครามอะไรอย่างเงี้ยนะ สงครามอินโดจีนน่ะ นะครับ คือพระพิมพ์เนี้ยนะแล้วก็นวลสารเนื้อหาองค์เนี้ยเนี่ย คือเขามีความแกร่งไงแกร่งมากจริงๆแกร่งแข็งแห้ง นะแกร่งแข็งแห้ง แล้วไม่มีคน ที่จะเอามาทำแบบว่าเอามาให้ดูกันอะ ไม่ด้วยเหตุอะไรผมไม่ทราบหรือว่ามันไม่มีหรือหายากหรือยังไง แต่ด้วยพุทธศิลป์เนี่ยนะผมว่าเป็นอะไรที่มันก็สวยนะ เห็นไหมสวยแล้วมันมีความหมายไงสวยแล้วมันมีความหมาย นะพระพุทธเจ้านั่ง นะครับ แล้วเป็นปางมารวิชัย นั่งบนหลังช้างช้างหมอบเนี่ยคือเหมือนกับว่า ถ้า นะ เราปราบให้เขาอยู่แล้วให้เขาแบบว่าสยบเราเนี่ยนะ คือสยบอ่ะคือแบบว่าเฮ้ย มึงนิ่งนะมึงต้องอย่ามาสู้กูนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามารปราบมารปราบอะไรอย่างเงี้ย คือพุทธคุณไปออกทางด้านนั้นว่าให้เจตนาท่านนะก็ ผมว่าศิลปะแบบเนี้ย มันก็คลาสสิกดีนะ แล้วว่ากุศโลบายในการทำพิมพ์พระแบบนี้ขึ้นมาก็น่าจะมีเจตนาแบบว่าเฮ้ยสยบคลั่งสยบคนไม่ดีสยบอะไร นะสยบอาวุธคือมันมีอาจจะในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย นะเมตตามหานิยมด้วยนะบางทีอ่ะ นี่เขาเรียกว่าพุทธศิลป์นะหรือว่าเจตนาในการที่จะทำพระพิมพ์ใดขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีกุศโลบาย ในแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์ ถูกไหมครับอันนี้เป็นความเข้าใจผมนะเป็นความเข้าใจผมนะถูกผิดท่านก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ แต่ว่าหลวงพ่อหรือว่าอาจารย์สุทัศน์เนี่ย ท่านก็เก่งท่านเป็นพระที่เก่งนะเก่งเงียบเก่งเงียบเก่งเงียบเวลามีการปลุกเสกพระเครื่องมีอะไรกันเนี่ย ท่านก็ไปแล้วก็สายวัดสุทัศน์เนี่ยท่านก็รู้อยู่แล้วว่าในเรื่องของ ฮะในเรื่องของการสร้างพระเนี่ย ไม่น้อยหน้ากว่าวัดไหนอยู่แล้วล่ะวัดสุทัศน์ นะครับ ยิ่งเป็นพระ กริ่งพระยุคโบราณโบราณหลายๆแบบเนี่ย นะ ก็จะไปปลุกเสกที่อุโบสถวัดสุทัศน์หรือวัดสุทัศน์สร้างขึ้นมาหลายพิมพ์หลายแบบนี่ก็เยอะแยะไปหมดนะ ครับ ก็ เพื่อนๆเห็นก็นะเผื่อไปเจอไงเผื่อไปเจอเผื่อไปเห็น เฮ้ยพิมพ์นี้มันมีเหรอวะพิมพ์นี้มันมีครับ นะเนี่ยที่ผมออกมาให้ดูเนี่ย นะมันก็เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับ หลายๆท่านหรือบางท่านมีอยู่ที่บ้านบางท่านมีอยู่ก็หยิบออกมาดูเฮ้ยมันเหมือนกับของคุณธนเดชเขาออกมาให้ดูนะ แต่ว่า จะแท้จะเก๊ยังไงก็ว่ากันเหมือนกันของผมก็เหมือนกันแต่ผมพิจารณาจากพิมพ์แล้วก็ความเก่าความอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสเพราะว่ามันได้ความเก่าได้ความที่แบบว่า นะ ได้รูปแบบการสร้างที่มันถูกอะ พิมพ์เพิ่มมันชัดเลย คือความคมไงพระแต่ละอย่างเนี่ย master เนี่ยหรือพระ ต้นแบบพระอะไรเงี้ยมันจะคมชัด นะความเก่าความอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม มีลา มีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ดูมีลา มีอะไรอย่างเงี้ย ความแห้งสำคัญนะพระเนื้อผงเนื้อดินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเนื้อปูนอย่างเงี้ยความแห้งเนี่ยสำคัญอย่าให้มันมันๆอย่าให้มัน นะ คือเราก็เอามาให้ดูกันจะได้มีความรู้ไงเผื่อเจอไปเจอ ในแผงพระหรือว่าในไหนบางทีเขา นะครับเราก็มาเก็บไว้เป็นมีพุทธคุณเนี่ยถึงบอกว่ากุศโลบายในการสร้างพระแบบนี้อาจจะมีอะไรที่มัน นะ ที่มันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อสยบมาร นะเพื่อสยบเพื่อนะบารมีแผ่เมตตามหาบารมีมีเมตตามาอะไรอย่างเงี้ย นะครับคือเจตนาผู้สร้างน่าจะเป็นแบบนั้น เพื่อนคนไหนมีก็ เก็บมาไว้บูชา นะครับเผื่อเป็นสิ่งที่มีมงคลกับชีวิตเรา นะ คือพระเนี่ย ผมว่าการทำพิมพ์พระแต่ละพิมพ์ออกมาเนี่ยเหมือนกับอะไร เพื่อนๆลองย้อนคิดไปถึงพิมพ์ พระของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเห็นไหม แต่ละพิมพ์ขี่นกขี่ปลานะหนุมาน เห็นไหม ขี่ อะไรครุฑ คือ ความหมายของการทำแบบนั้นเนี่ยแต่ละพิมพ์เนี่ยมันก็จะมีความหมายที่แตกต่างกัน เหมือนกันนะฮะย้อนมาถึงตรงเนี้ยของหลวงพ่อสุพจน์เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยที่ทำเนี่ยนั่งบนหัวหลังจางช้างอย่างเงี้ย และเป็นพิมพ์ปารมาวิชัยเนี่ย นะครับ ก็จะมีความหมาย นะอย่างหลวงพ่อปานอย่างเงี้ยท่านก็เห็นนะหลวงพ่อปานขี่นก ขี่ไก่ นะขี่ไก่อะไรเก่งเรื่องทำมาค้าขายทำมาหากินไงขยันเหมือนไก่ตื่นแต่เช้า ถูกไหมครับหากินเก่งอะไรอย่างเงี้ย ขี่ครุฑนะทรงครุฑก็ ในเรื่องอะไร อำนาจบารมีเห็นไหม มันเป็นหลายความหมายอ่ะแต่ละอย่างมันมีความหมายในตัวไง ถ้าอันเนี้ยถ้าหลวงพ่อ พิมพ์พระพุทธนั่งบนหลังช้างอย่างเงี้ยก็มีความหมายให้โอ้โหนี่ช้างนะ ช้างคือสัตว์ใหญ่อ่ะสัตว์ที่มี พลังมหาศาลน่ะ ถูกไหมแล้วเราสยบได้เราโอ้เรา เขาเรียกไงเรา นั่งแล้วปราบเขาได้เนี่ยถือว่าเฮ้ย กุศโลบายพระองค์นี้ ก็ไม่เบานะไม่เบานะ ไม่เบานะถ้ามองในเรื่องของโอ้ความมีมหาอำนาจหรือว่าความที่ความยิ่งใหญ่ความอะไรอย่างเงี้ย ความมีบารมีอ่ะสยบได้แม้แต่ช้างยังยอมอ่ะ อันนี้คือความคิดผมนะนี่ความคิดผมนะไม่ต้องมาเชื่อผมนะแต่ผมได้ด้วยกุศโลบายไงด้วยการสร้างพระมันต้องมีอะไรสักอย่างหลวงพ่อต้องคิดอะไรสักอย่างไว้ ถูกไหมครับถึงผมว่าก็เลย ต้องยกตัวอย่างหลวงพ่อปานวัดบางนมโคให้ไง ให้อย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรแบบเฮ้ยพิเศษอ่ะถึงทำแบบว่าพิมพ์นี้ออกมา หายากนะไอพิมพ์อย่างนี้ผมนึกว่าพระแต่ละองค์แต่ละเกจิเวลาท่านทำอะไรมาท่านก็เห็นไหม อย่าง อะไรอ่ะ การสร้างอะไรไอ้ทรงคงทรงครุฑเห็นไหม นะ ทรงครุฑยังไม่พอยังมาเหยียบราหูอีกของ อะไรอ่ะของไอ้ ท่าน สมเด็จธงชัยอ่ะเห็นไหม นะทรงครุฑแล้วก็ยังมาเหยียบราหูอีกอ่ะโอ้โหแม่มันความหมายมันลึกซึ้งนะ ความหมายมันลึกซึ้งนะเห็นไหม พระแต่ละเกจิแต่ละองค์แต่ละท่านท่านก็จะมี ทุกอย่างอ่ะมันเป็นเรื่องของศาสตร์และศิลป์ไงเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าศาสตร์ศิลป์รวมกัน สวยด้วย แปลกด้วยพุทธคุณอีกโดดเด่นด้านใดมันมองเห็น ถึงพระที่ทำออกมาให้เห็นไง คือบางทีท่านก็อยากจะสื่ออะไรออกมาให้เราเห็นน่ะ แต่ว่า ถ้าเราคนไม่เข้าใจก็อะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยขี่อะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ ผมว่านะมนต์คาถาหรือว่า ที่ลงไปในพระเนี่ยมันอาจจะแบบโห นะเพื่อนๆ ฝากไว้ฝากคิดกันฝากคิดกันนะมีอะไรคอมเมนต์มา นี่ผมก็เล่าไปของผมนะความเข้าใจของผมเป็นแบบนี้ก็อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะครับโอเคเอาคลิปนี้เอาแค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ